สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณในเดือนมีนาคม 2564 ชาวเมถุนเกิดตั้งแต่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะอย่างที่หมอพูดทุกคลิปเลยนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่งเพียงพิเศษนะคะ มันอาจจะตรงกับคุณบ้างหรือไม่ตรงเลย ถ้าไม่ตรงก็ผ่านข้ามไปนะคะแล้วก็การอ่านไพ่นี้เป็นไพ่สลับกันได้คือ ถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็แสดงว่าคนรักของคุณนะคะ ที่เขาทำแบบนี้นะคะ ไปสลับกันเอาเอง ไพ่นะคะ ที่หมอเห็นคุณอาจจะคุยกับชาวตุลลัคนาตุลThe Star คือชาวกุมลัคนากุม Knight ถือดาบก็คือชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุดินก็มานะคะ กันพฤษภมังกรที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ หมอว่าไม่ต้อง fix ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Judgment นะคะ เป็นไพ่ของ Judgment คือไพ่ของการตื่นรู้นะคะ เป็นไพ่ของ ความรู้ของความสัจธรรมนะคะหมอว่าคุณอาจจะหลุดพ้นบางอย่างก็ได้นะคะ หรือสิ่งใดที่เราไม่คิดว่าจะได้มา สิ่งใดที่เราปล่อยไปแล้ว มันอาจจะกลับย้อนกลับมาหาเราก็ได้นะคะ ไพ่ Judgment นี้เป็นไพ่ของเวรกรรมนะคะ เป็นไพ่ของการกระทำนั่นแหละค่ะ เราทำทั้งดีและไม่ดีเนาะนะคะ เป็นมนุษย์นะคะ คนหนึ่งเรายังไม่ได้บรรลุอะไรนะคะ มันก็ย้อนกลับมาหาเราหมดแล้วค่ะ เป็นวิบากกรรมนะคะ ตอนนี้หมอไม่รู้ว่าที่ผ่านมานะคะ เป็น The Star หมอว่าคุณพักอะไรบางอย่าง พักเบรกพักใจ คุณสงบนิ่ง คุณเทบางอย่างทิ้งนะคะ ที่มันแก้ปัญหาไม่ได้ ห้าไม้เท้านะคะ ไม่รู้ว่าคุณขัดแย้ง กับคนรักนะคะ อาจจะเป็น ห้าไม้เท้านี้ได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้องนะคะ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีปัญหากับคุณก็ได้ หรือพวกคุณสองคนก็ได้ค่ะ ที่มีปัญหาคาราคาซังเรื้อรังมานานที่มันแก้ไม่ได้ ถ้าสมมตินิสัย สมมติว่าแฟนเรานะคะ มีคนอื่น ก็ยังแก้ไม่ได้ เขาก็ยังทำอย่างนั้น นะคะ โยกกับไนท์เทเรียนความสัมพันธ์นี้นิ่งละค่ะ มีคนไปโฟกัสเรื่องส่วนตัวเรื่องของตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมากกว่าที่จะมา โฟกัสเรื่องความรักสามไม้เท้ามีการรอนะคะ คนเก่าคนไกล รอจะติดต่อรอสื่อสาร รอพูดคุยหรือคุณเริ่มมองอนาคตไปข้างหน้าแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์ที่มันหยุดนิ่งนี้จะเอายังไงไพ่จติกนะคะ เป็นไพ่ของต้องชั่งต้องเลือกบางคนอาจจะมี หมอยังไม่ clarify นะคะหมอพูดพื้นๆก่อนแล้วกันนะคะ มีบางอย่างที่เราจะต้องตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลนะคะ เลือกอย่างมีเหตุมีผล หรือความรักนี้มันไม่ได้รับความยุติธรรมกับคุณนะคะ มีการบล็อกกันไปในความสัมพันธ์นะคะ หรือไม่ก็มีการปิดกั้นมีกำแพง หรือความรักนี้คุณ ยืนนะคะตั้งหง่าอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าคุณ fight คุณต่อสู้เพื่อความรักของคุณมาเยอะนะคะ Knight ถือดาบระวังอารมณ์นะคะ ระวังการทะเลาะกัน การมึนตึง การขัดแย้งกัน มีอีโก้ต่อกัน นะคะ ในความรักนี้ 6เหรียญแปลว่ามีใครสักคนนะคะ ที่แชร์ความรู้สึกไปให้คนอื่นนะคะ แบ่งใจนะคะ แบ่งเวลาแบ่งอะไรก็ได้ที่ไปให้คนอื่น หรือความรักนี้นะคะ คุณได้รับความไม่เท่าเทียมมานานแล้วเป็น6เหรียญใช่ไหมคะ6เหรียญนี้ให้นะคะ ให้ทุกอย่างให้ความรัก ให้การ support นะคะ ให้อภัยทุกอย่างนะคะ ที่ผ่านมาจนตอนนี้หมอคิดว่าคุณเป็น Justice อะค่ะคือ ถ้าคุณไม่รับความยุติธรรมหมอว่า คุณนะคะ น่าจะนิ่งจะเงียบนะคะ ไปโฟกัสเรื่องตัวเองมากกว่า แต่อย่างที่หมอบอกนะคะ ในนี้ Wheel of Fortune นะคะ Judgment 6ถ้วย มีคนเก่าๆ สิ่งเก่าๆนะคะ อาจจะย้อนกลับมานะคะ ที่หมอเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ กลับมาเพราะว่าหมอว่าเขาเลือกคุณเพราะไพ่ Justice นะคะ กับ Judgment นะคะ ไม่รู้ว่าคุณไปขอพรหรือติดสินบนอะไรนะคะ ขึ้นมา หรือคุณขอพรสิ่งใดหมอว่าคุณจะได้คืนกลับมา ความยุติธรรมจะมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ใครที่ทำไม่ดี นะคะ มันก็เป็นนะคะ ทั้งดีและไม่ดีมันก็ย้อนมาหาใครที่ทำไม่ดี นะคะ เขาก็จะได้ไม่ดีเวรกรรมย่อมนะคะ ย่อมเอาคืนนะคะ มันก็เป็นแบบนี้นะคะ หรือความรักใดนะคะ ที่คุณให้มาเยอะให้ความรักความเอาใจใส่ให้อภัยมาเสมอ ตอนนี้คุณเริ่มให้ตัวเอง คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็น The Star แล้วนะคะ อยู่ๆนะคะ Judgment Wheel of Fortune 6ถ้วยนะคะ เขาก็วนกลับมาหาคุณ คนที่คุณรักนะคะ อยู่ๆเขาก็ นึกถึงเรานะคะ กลับมาหาเราเลือกเรานะคะ เห็นไหมโชคชะตานะคะ สิ่งใดที่เราคิดว่าเราไม่ได้คืน เรากลับได้ในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะปล่อยวางแล้ว เราคิดว่าแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคหมอขอ clarify Judgment นะคะ ให้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ คุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ คุณอาจจะหมดซึ่งห่วงเวรห่วงกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง Judgment 6ถ้วยค่ะ สิ่งเก่าๆนะคะ จะย้อนกลับมาหาคุณนะคะ หมอเห็นไพ่อย่างเงี้ยนะคะ The Sun เพราะเขาคิดว่าคุณคือความสุข ความสดใสของเขานะคะ ที่เขายังมีความรัก นะคะ ให้กับคุณนะคะ Wheel of Fortune คือกงล้อหมุนโชคชะตานะคะ ตอนนี้สิ่งใดที่ยังบังเกิด สิ่งใดที่ดีๆ จะบังเกิดหาคุณแล้วนะคะ หมอว่า เนี่ยค่ะ Justice นะคะ มีคนที่ช่าง มีคนที่ตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลแล้วนะคะว่า เขาจะเลือกคุณเลือกสิ่งเก่าๆนะคะ ที่ย้อนกลับมาหาคุณ นะคะ ที่ผ่านมานะคะหมอว่าเป็น The Fool คุณอาจจะห่างกับคนรักต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำอยู่ในช่วงที่ สบายๆนะคะ เหมือนสบายใจนะคะ เพราะว่าคุณได้ปล่อยอะไรไปนะคะ ที่คิดว่ามันไม่ใช่ของเรา มันก็ต้องปล่อยไป คุณจะให้ความยุติธรรมกับตัวเอง ในเมื่อคุณเรียกร้องอะไรที่มันไม่ใช่คุณก็ปล่อยไปนะคะ และ The Fool หมอว่าคุณก้าวไปสู่สิ่งใหม่นะคะ แต่จู่ๆนะคะหมอว่ามีคนเก่าๆอยากกลับมาหาคุณนะคะไพ่มันขึ้นมาอย่างนั้นหมดเลย นะคะ นะคะนายถือถ้วยใช่ค่ะมีคนเนี่ยไพ่มันออกมาแล้วนะคะ Wheel of Fortune เหมือนตรงนี้เลยอะนะคะหมอว่ามีคนเก่าๆกลับมาง้อหรือคุณก็ได้ค่ะไปง้อใครหรือใครมาง้อคุณกลับมาคืนดีกันนะคะจากที่เคยห่างกันไปนิ่งกันไปเงียบกันไป นะคะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำนะคะแล้วจู่ๆมีคนที่กลับย้อนกลับมานะคะคนที่เคยเงียบใส่คุณคนที่เคยบล็อกกันไปคนที่คุณเคยรอคอยนะคะมาว่าจะย้อนกลับมานะคะเนี่ยค่ะเป็นช่วงเวลาที่กลับมาแล้วจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างที่ตกลงกันนะคะจะได้รับความชัดเจนขึ้นหนึ่งดาบก็ขึ้นนะคะ หมอว่าเขาตัดสินใจย้อนกลับมาหาคุณเพราะ คุณคือความสดใสคุณคือความเติมเต็ม นะคะคนที่เขาเฝ้ารอคอยที่จะติดต่อสื่อสารนะคะคุณอาจจะบล็อกเขาไปมันเป็นไพ่ของการตัดกันไม่ขาดนะคะยังอะไรอาวรณ์ยังรู้สึกเสียดายคุณอยู่เพราะว่าหมอว่าคุณนะคะ คุณอาจจะมีอะไรที่โดดเด่นการงานดีการศึกษาดีหรือ หน้าตาดีหรืออะไรที่เป็นโดดเด่นในวงสังคมนะคะ เขาไม่อาจละทิ้งคุณได้หมอว่าเขาย้อนกลับมาเขารอคอยบางคนคุยกับคนไกลคนต่างชาตินะคะ ย้อนกลับมาคราวนี้หมอว่าดีจะได้ความชัดเจนจะได้มีข้อตกลงอะไรกันบางอย่างนะคะ บางคนคบกันมานานนะคะบางคน มีครอบครัวมีความผูกพันกันนะคะหมอว่าบางช่วงบางเวลา คนบางคนอาจจะตัดสินใจผิดพลาดก็ได้นะคะหมอว่าเขายังนึกถึงคุณเขาอยากกลับมาหาคุณนะคะไพ่พวกนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ในการแก้ไขปัญหายังไงคะ ไพ่พระก็คือไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะการแก้ไขปัญหาหมอว่าถ้าคุณเป็นคู่นะคะกัลยาณมิตรต่อกันนะคะ ไพ่ไฮโรแฟนต์คือการให้อภัยให้โอกาสนะคะอันนี้แล้วแต่คุณจะพิจารณานะคะ แต่ถ้าเขาทำสิ่งใดที่ไม่ดีมามากนะคะชาวซอง คุณทำอะไรกับใครไว้หมายถึงว่าถ้าคุณทำอะไรกับชาวเมถุนในสิ่งที่ไม่ดีมากๆนะคะเขาจะพิจารณาด้วย judgment คือตามหลักของความเป็นจริงนะคะ ถ้าสิ่งใดที่คุณทำมาดีมากกว่าข้อเสียนะคะเขาจะให้โอกาสนะคะ แล้วกลับมามีข้อตกลงอะไรซึ่งกันและกันนะคะมีการทำสัญญามีข้อตกลง มีอะไรที่จะชัดเจนขึ้นนะคะคนที่อยู่ไกลคนที่รอคอยคนที่บล็อกกันไปมีโอกาสปลดบล็อกแล้วก็กลับมาเคลียร์มาคุยกันชัดเจนขึ้นนะคะ มันเป็นโอกาสดีๆของคุณเลยค่ะชาวเมถุน หมอขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ ทีนี้หมอขอดูใจของเขาขอดูตัวตนเขาก่อนนะคะ ตัวตนคนรักของชาวเมถุนลัคนาเมถุนตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวตนคนรักของชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง The Fool นะคะ 10 ดาบนะคะ นะคะ3 ดาบ The Death หมอไม่รู้ว่าเขานะคะ ไปเจ็บอะไรมานะคะ ไปเจ็บแล้วก็ไปจบอะไรกับใครมานะคะ หรือว่าเขาจบกับคุณ นะคะ โอเค หมอคิดอย่างหมอพูดอย่างนี้นะคะ มันเป็น2ประเด็นหนึ่งเขาอาจจะเคยจบกับคุณนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็อยากหวนกลับมานะคะ ความสัมพันธ์เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่มีความชัดเจน เหมือนโดนแทงข้างหลังตอนนี้นะคะ จบแล้วมามีความเป็นอิสระก็ได้นะคะ คือ ไม่ได้ผูกมัดอะไรกับใคร หรือความสัมพันธ์นี้เขาไปเจอคนใหม่นะคะ เป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วความสัมพันธ์เขาก็ไม่ชัดเจนหมอว่าไพ่พวกนี้มันโดดไปได้ถึง 2-3 เดือนนะคะไม่ใช่แต่เป็นช่วงที่หมอดูนะคะนะคะเขาเลยไป มันเหมือนโดนแทงข้างหลังนะคะ ไป มันความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ไปเริ่มต้นใหม่ตอนนี้เขาจบกับใครบางคนแล้วหมอเลยนึกคิดว่าเขา มันช่วงที่นะคะ เห็นไหม Judgment กับ Justice คือช่วงที่เวรกรรมนะคะ เอาคืนนะคะหมอว่าเขาจบในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ตอนนี้เขาอยากกลับมาหาคุณแต่คุณบล็อกเขานะคะ หรือมีกำแพงก็ได้ ขอดูอ่านความคิดของเขาก่อนนะคะ เขาคิดยังไงรู้สึกไงกับชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ นะคะ Judgment นะคะ ใช่นะคะ หมอว่าเขานะคะ ถ้าคุณบล็อกเขาเขาอยากให้คุณปลดบล็อก เขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากสื่อสารกับคุณ6ถ้วยนะคะ ดูดิ ไพ่ของคุณขึ้นมาหมดเลยนะคะ หมอว่าเขาคิดถึงสิ่งเก่าๆ สิ่งอะไรที่มีแต่คุณ แต่เขาคิดว่าคุณไม่รับเขาหรือเปล่านะคะ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ หมอว่า เขานึกถึงเขาเสียดายนะคะ เขายังรู้สึก อาจจะรู้สึกผิดก็ได้นะคะ อยากกลับมารื้อฟื้นนะคะ มาคืนดีกับคุณนะคะ อยากได้ความชัดเจน นะคะ เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยหันหลังให้คุณไปเจอคนใหม่แล้ว อาจจะไม่ได้ดีก็ได้นะคะ จะจบลงที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตอนนี้เขานึกหวนนึกถึงสิ่งเก่าๆที่มีคุณที่คุณเคยให้เขาดูแลเขาเอาใจใส่เขาที่ดีนะคะ เหมือนเขาอยากกลับมานะเขารอคอยหาคุณนะคะ เป็นครอบเป็นครัวเคยผูกพันกันแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้นะคะ เคยคบกันเป็นแฟนแล้วอยู่กันมานานนะคะ ผูกพันกันมา เขาหวนระลึกถึงนะคะ บางคนเป็นครอบครัวแล้วนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณนะคะหมอว่าแต่เขากลัวคุณปฏิเสธก็ได้ในความคิดเขา หรือเขาคิ <laughs> ดว่าชาวเมถุนตอนนี้นะคะอาจจะ มีตังก็ได้นะคะหรือร่ำรวยหรือว่าคุณอยู่ของคุณก็ได้ หรือเมื่อก่อนเราเคยมีอีโก้ต่อกันเพราะต่างคนต่างคิดว่าฉันเป็นเก้าเหรียญที่จริงไพ่เก้าเหรียญนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่มันมีแง่มุมอีกแง่หนึ่งมุมนึงคือ เมื่อเรานะคิดว่าเราอาจจะ perfect เราอาจจะอะไรเราก็ไม่ง้อกันก็ได้ หรือตอนนี้เขาคิดว่าคุณไม่มีเขาก็อยู่ได้หรือเปล่า แต่เขาไม่มีคุณ เขาอาจจะอยู่ไม่ได้ก็ได้เขาอาจจะเหงาอาจจะหวนคิดถึงสิ่งเก่าๆนะคะ ที่เคยมีคุณอยู่ก็ได้ ที่เคยเป็นครอบครัวที่เคยผูกพันกัน นะคะเขาหมอว่าเขา เขาเครียดนะคะเขากดดันเขาคิดถึงนะคะ คุณอาจจะเป็นความเติมเต็มของเขาอาจจะมีเงินมีทองหรือมีฐานะอะไรก็ได้นะคะ นะคะ เนี่ยเขาคิดว่าคุณคือความเติมเต็มให้เขามาตลอดนะคะสิ่งใดที่เขาผิดพลาดหมอว่าเขาอยากกลับมาหาคุณ อยากกลับที่จะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากที่จะ ขอโทษขออภัยอยากให้คุณให้โอกาสเขาก็ได้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าไม่มีใครเป็นพ่อพาแม่พาเหมือนคุณอีกแล้วก็ได้ <laughs> นะคะ The Sun ไพ่หมอออกมาดีนะคะเนี่ยค่ะมันแวบออกมาแล้วนะคะไพ่หมอออกมาดีหมอจะอ่านนะคะถ้าใครที่พลังงานไม่ดีมาฟังพลังงานแบบนี้ก็ขอให้คุณนะคะเจอแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ นะคะฟังดีๆบ้างบางคลิปก็ไพ่ไม่ดีไม่ดีนะคะบางคลิปก็ บางราศีก็ไพ่ดีหมอจะอ่านตามไพ่หมอเลยแล้วกันนะคะ เขาคิดว่าคุณนะคือความเติมเต็มคือความสดใสของเขาสิ่งใดที่เขาผิดพลาดไปสิ่งใดที่เขาไปเจอแล้วมันไม่ได้ดีเขาก็อยากกลับมาหาคุณที่เคยผูกพันคบกับเขามานานเขาอยากมีโอกาสให้คุณให้อภัยนะคะเขาอยากมาร้องขอโอกาสอยากคืนดี เพราะคุณคือเป็นคน The Sun นะคะคือความสดใสคือความเติมเต็มเป็น10เหรียญ บางครั้งเขาก็คิดว่าคุณไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้แต่เขานะคะเหงา เครียดกุ้มในสิ่งที่กระทำหมอว่าอย่างนี้ค่ะเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะ ไพ่ Victory สิ่งใดที่คุณนะหนึ่งถ้วยนะคะออกมาเหมือนกันเขาอาจจะคิดว่าคุณมีคนใหม่ไปแล้วหรือเปล่านะคะ หมอว่าเขาเหงานะคะถ้าไม่เหงาก็ช็อตนะคะ <laughs> ช็อตเงิน คุณอาจจะเคยให้เขาเปย์เขาหรือเปล่านะคะบางครั้งเขาอาจจะกลับมาผลประโยชน์นะคะแต่บางครั้งนะคะ เขาอาจจะกลับมาเพราะว่าเห็นคุณเห็นค่าของคุณว่าคุณนะคะเป็นไพ่ Victory เคยผูกพันเคยทำดีกับเขามาทุกอย่างตอนนี้เขาเริ่มเห็นคุณเห็นค่าคุณแล้ว เริ่มเห็นความดีนะคะไม่รู้ว่าสายไปหรือเปล่านะคะเขาอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะคะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอันนี้ไพ่ความคิดเขานะคะ นะคะ ทีนี้หมอขออ่านแนวโน้มความสัมพันธ์ให้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับ คนรักคุณนะคะชาวเมถุนจะเป็นยังไงบ้าง หมอขออภัยนะคะเสียงไก่ขันนะคะ ลอง มาฟังเสียงธรรมชาติบ้างนะคะ <laughs> ค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์คุณจะเป็นยังไงนะคะกับคนรัก หนึ่งดาบนะคะ ไพ่ออกมาใบแรกคือหนึ่งดาบ สองถ้วยนะคะ ห้าไม้เท้า เด็กถือถ้วย The World นะคะ คิงถือถ้วยนะคะ เด็กถือดาบนะคะ The Sun Hierophant อึบอึบ แปดไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ ควีนถือเหรียญ Judgment ไพ่ใต้สำรับนะคะเป็น6ไม้เท้านะคะ หมอจะอ่านไพ่อย่างนี้นะคะ1นะคะลดอีโก้นะคะลด ความมึนตึงบางคนมีความรักกับคนอายุน้อยกว่าเขาจะดื้อมากนะคะมีอายุที่ต่างกันบางคนต่างศาสนาบางคนอยู่ คนละซีกโลกคือคนละประเทศนะคะความรักนี้หมอว่า นะคะ มันมีการย้อนกลับมาคืนดีกันอย่างที่หมอบอกนะคะบางคนมีความสดใส มีความเติมเต็มนะคะสิ่งใดที่คุณทำดีมาตลอดนะคะจะเห็นคุณเห็นค่าแต่ในนี้หมอไม่รู้ว่าอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะกับคุณกับคนรักนะคะที่กลับมาคืนดีกันนะคะ เพราะว่า คนที่คุณรอคอยคนที่คุณหันหลังให้นะคะคนที่คุณคิดว่าไม่น่ากลับคืนมาแล้วเขาจะกลับคืนมานะคะ ถ้าบล็อกกันอยู่หมอว่าจะได้ปลดบล็อกนะคะจะได้สื่อสารจะได้เคลียร์ปัญหากันนะคะ ปัญหาบางอย่างเล็กๆน้อยๆวนๆเวียนๆมันก็ยังอยู่นะคะขอให้คุณค่อยๆแก้ไขไปหาปัญหาทีละเปราะนะคะคุณจะพบกับความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะคุณจะมีโอกาสให้อภัยกันนะคะ นะคะได้คุยกันได้สื่อสารบางคนนะคะจะผูกพันเคยผูกพันกันมาคบกันมานานมีโอกาสนะคะเป็นครอบเป็นครัวเหมือนเดิมได้กลับมานะคะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะลดอีโก้นะคะลงนิดนึงนะคะลดความเป็นตัวตนของเรานะคะสื่อสารการคุยกันให้มากขึ้นถ้าขัดแย้งกันเรื่องเดิมๆหมอว่าปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะทัศนคติบางอย่างมันอาจจะไม่ตรงกันนะคะ ยังไงนะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่เขารักอยู่ค่ะเห็นไหมมีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้บางทีมันก็มีบ้างที่เผลอใจแต่เขาก็ยังมีคุณนะคะเนี่ยนะคะ พยายามนะคะที่จริงความรักของคุณมันมีการคิดถึงกันแล้วค่ะมีการที่ จะได้กลับมาคืนดีกันนะบางคนมีลูกด้วยกันบางคนอายุต่างกันนะคะค่อยๆปรับตัวเข้าหากันแต่ยังไงหมอว่าคุณยังเป็นความรักที่ดีต่อกันอยู่นะคะมีโอกาสได้กลับคืนมา ไพ่ของคุณมาดีนะคะแต่มีปัญหาบ้างที่เล็กๆน้อยๆคุณที่จะก็ต้องเคลียร์กัน นะคะหมอว่าจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะคนต่างชาติคนแดนไกลคนต่างอายุนะคะค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะคะ บางครั้งคนเรารักกันได้ด้วยความต่างก็ได้นะคะ ทีนี้หมอขอดูคนโสดบ้างนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดคุณนะคะ ขอดูนะคะ คนโสดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับคนโสดจริงๆจะเป็นยังไงคะ จะมีใครเข้ามาไหม10 เหรียญนะคะ Temperance 3ถ้วย คนโสดนะคะอาจจะได้พบเจอคนชาวราศีธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ราศีตุลก็มานะคะลัคนาตุลธาตุลมก็มีนะคะในนี้มันขึ้นหมดเลย นะคะ คุณอาจจะได้เจอทางสายเพื่อนนะคะ สายโลกออนไลน์นะคะ Wheel นะคะ Wheel of Fortune นะคะ คนที่นะคะจะเข้ามาเขาจะจริงจังนะคะ เขาจะตะลุยจีบคุณก็ได้นะคะ บางคนนะคะ นะคะ เนี่ยมี1ถ้วยนะคะ2ถ้วยขึ้นมา1ไม้เท้า นะคะ อุ้ยไพ่ร่วง The Death The Chariot นะคะ โอเค The Lover นะคะ ไพ่ใต้สำรับตรงนี้มันขึ้น The Fool คืออย่างนี้นะคะ หมอมองว่านะคะหนึ่ง บางคนคุยกับคนทางไกลคนต่างชาติก็ได้นะคะ คุณรู้สึกดีๆต่อกันแต่ The Lover นะคะ คุณหรือเขาก็ได้อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเยอะ แต่ยังไงหมอว่านะคะ คุณจะเลือกได้ คุณจะเลือกหนึ่งถ้วย คุณอาจจะเคยเจ็บมา หรือเขาอาจจะเคยจบมา อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ คนนี้นะคะ เคยเจ็บมา เป็นคนชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เมถุนก็มานะคะ หรือคนไกลคนต่างชาตินะคะ หมอว่า ธาตุลม ขึ้นมาเยอะมากเป็น Wheel of Fortune นะคะกงล้อโชคชะตาหมุนแล้วให้คุณเจอนะคะ ที่จะได้เจอเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่ความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ นะคะไพ่พวกนี้แต่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ บางคนเป็นคือกล้าที่จะเปิดเผยนะคะ กล้าที่จะมีความรัก กล้าที่จะคบนะคะ คุณอาจจะเจอกันทางสายเพื่อนนะคะ บางคนนะเขาจะมาให้ความเติมเต็มกับคุณนะคะ นะคะ แต่ว่ามันต้องปรับตัวเข้าหากันบ้างนะคะ พอจะติกกับ The Temperance แปลว่าการปรับตัวเข้าหากัน เขาจะมาให้ความเติมเต็มกับคุณเนี่ยนี่ยังขึ้น1เหรียญอยู่เลยค่ะนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ๆ คนนั้นนะคะ เป็นคู่โซเมทนะคะที่นะคะจักรวาลหรือ Wheel of Fortune โชคชะตานะคะ บางคนมาพร้อมกับความจริงจังนะคะ ใช่ นะคะ Justice นะคะ บางครั้งมันต้องเลือก บางคนนึกถึงสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆ ก็มีนะคะ คนที่เคยจบกันไปห่างกันไปนะคะ เนี่ยค่ะ คนนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างที่หมอบอกนะคะหนึ่งถ้วยคือได้การเริ่มต้นใหม่ The Lover นะคะ เป็นคู่รักนะคะ ที่คนรักที่อาจจะต้องมีเลือกบางคนเข้ามามากกว่าสองคนนะคะ ถ้าคุณไม่มีเขามีนะคะ แต่แล้วหมอว่ามันจะคบกันได้คุยกันได้นะคะ นะคะ บางคนอาจจะเจอกันทางเพื่อนอย่างที่หมอบอกนะคะ เข้ามาให้ความเติมเต็มนะคะ มันเป็นโอกาสดีๆของคุณนะคะ ทั้งคนมีคู่นะคะ ทั้งคนโสดนะคะ มีโอกาสที่ได้เจอรักที่เป็นโซเมทนะคะ คนมีคู่อาจจะมีคนเก่าๆมาวนเวียนนะคะ ได้มาเคลียร์หัวใจกัน ได้มาคุยกัน ได้พบ สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ ราศีเมถุนนี้ดีแล้วนะคะ หมอว่าดีอย่างต่อเนื่องมา2เดือนแล้วมั้งนะคะ โอเค ทีนี้หมอขอไพ่นะคะ โชคลาภบ้าง นะคะ โชคลาภชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ โชคลาภชาวเมถุนลัคนาเมถุนจะเป็นยังไงบ้างคะวันที่16นะคะใกล้จะถึงนี้นะคะกุมภากับ1มีนา1นะคะ10ก็คือ10ก็ได้นะคะเลขที่รถนะคะ The World วิวนะคะโอเค มันมีแค่ตัวเลขตัวเนี้ยนะคะเลขที่รถนะคะ รถใหม่ๆนะคะเนี่ยเลขที่รถนะคะมีเลขรถแล้วก็10นะคะ นะคะแล้วก็6กับ9ก็ ตัวเดียวกันงั้นหมอจะบอกว่ามี1มี0นะคะมี6 109คุณไปจับไปตัดเอานะคะลองดูนะคะหมอแค่เป็นแนวทางนะคะ <laughs> นะคะ หมอก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะขอแนวทางนะคะไพ่สรุปให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ The Sun Judgment นะคะ Justice Queen ถือดาบ Knight ถือถ้วย1เหรียญนะคะ หมอว่านะคะ ถ้าสิ่งใดคือคนที่ใช่ของคุณนะคะไม่ว่าจะห่างกันไปนานแค่ไหนจบกันไปหรืออะไรนะคุณจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันเห็นไหมคนที่เคยจบเคยเลิกเคยห่างเคยนิ่งเคยเฉยใส่กันนะคะจะได้มีโอกาสรื้อฟื้นนะคะ กลับมาคืนดีกันนะคะ กลับมาคราวนี้หมอว่าจะจริงจังขึ้นนะคะ แต่บางคนไม่เอาคนเก่าๆนะคะตัดทิ้งไปถ้าอะไรที่เราเจ็บมากๆมันจะเป็นโอกาสที่ดีก็ได้ที่ เรานะคะคนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมเราตัดไปเราจะได้เจอคนใหม่ๆนะคะ ถ้าเป็นคนใหม่ๆหมอว่าจะได้เจอพวกพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนต่างชาตินะคะ คู่บุญคู่กรรม คู่กัลยาณมิตรที่เคยสร้างกุศลร่วมกันมานะคะเห็นไหมนะคะเขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือเขาอาจจะมีอะไรที่โดดเด่นนะคะหรือ ถ้าอายุเท่ากันหรือมากกว่าเขาก็จะหน้าตาเด็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าตาอ่อนวัยก็ได้นะคะ อาจจะเจอทางสายเพื่อนนะคะสายโลกออนไลน์นะคะเริ่มแรกเราก็อาจจะเป็นเพื่อนกันนานๆไปมารู้สึกดีต่อกัน แต่ถ้าเป็น นะคะคนรักที่มีปัญหามาว่ามีโอกาสที่ได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ลองดูนะคะ นะคะไพ่ขึ้นมาแบบนี้ไพ่ที่ดีด้วยนะคะแต่ถ้าความรักใดไม่มีความยุติธรรมพวกเนี้ยระวังนะคะไพ่จัติกกับไพ่ จัดเมนขึ้นมา พวกเนี้ยนะคะคือไพ่ของกฎแห่งกรรมไพ่มาเสิร์ฟความยุติธรรมนะคะใครทำไม่ดีมันก็ได้ไม่ดีนะคะใครทำดีก็ได้ดีทุกอย่างนะคะมันอยู่ที่การกระทำเรามันจะเป็นวงกลมมันจะย้อนกลับมาหาเราเสมอแหละนะคะทุกคนนั่นแหละแม้แต่หมอเช่นกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะอายุคนไม่ยืนยาวนะคะเราเลือกทำแต่สิ่งดีๆดีกว่านะคะ ขอบคุณนะคะชาวเมถุนลัคนาเมถุนขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณเหมือนไพ่นะคะที่ขึ้นมาดีๆนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวใต้ลิงก์นะคะมี ID Line มีค่าครูที่หมอทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ